ตอนนี้เราอยู่ที่เยาวราชนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาหาอะไรกินที่เยาวราชกันดีกว่า อุดหนุนพี่เขาหน่อย <laughs> อย่ายืนมองอย่างเดียวเฮ้ยต้องซื้อด้วยมานี่ อย่ายืนมองอย่างเดียวต้องซื้อด้วย ไป แดกไป สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมหมากำลังนอนนะครับ วันนี้ผมไม่มีที่อะไรทำนะครับ จึงต้องมากระทืบคนเล่นในเมือง ช่วงนี้มันจะว่างๆหน่อยนะ ไอ้สัสขวางทางบันไดกู มึงขวางทางบันได ไม่มีที่ยืนหรือไง ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มนะครับของฮ่องกง ค่อนข้างที่จะอากาศดี เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า เสียงเฮียอะไรวะ มึงกวาดเฮียอะไรสัตว์รำคาญไอ้เฮียกูรำคาญ มึงกวาดเฮียอะไรลุกขึ้นมา มึงกวาดเฮียอะไรฮะ มึงลงไปไอ้สัตว์ มึงอะขยะไอ้เฮีย กวาดขยะก็กวาดตัวเองบ้าง มึงเป็นไรฮะ มึงเป็นไร มึงเป็นไรอ่ะสไลด์ สไลด์ลง คนในเมืองนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่า friendly นะครับ friendly มาก ขนาดผม ถีบขนาดนี้มันยังไม่โกรธผมเลยโหลลุงขายอะไรอ่ะ ชาพื้นฐานที่จะช่วยปกป้องคุณ 40 บาทเลยเหรอ ไหนขอชิมหน่อยดิ หมาไม่แดกขอถีบ ไหนชิมหน่อย รสชาติเหมือนน้ำล้างตีนเลยลุง เฮ้ยลุง เมียโทรมา รับสาย รับสายก่อน เร็ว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  เออ <laughs> ไอ้เชี่ย เมียโทรมาไม่รับสาย ดูดบุหรี่ เอาเฮียดูดบุหรี่ ไอ้สัตว์ ดูดบุหรี่เหรอ มึงดูดบุหรี่เหรอ ไอ้สัตว์ มึงดูดบุหรี่เหรอ เดี๋ยวกูแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ผ่านส้นตีนกูนี่แหละ พอดีว่าพี่เหวยช่วงนี้หัวร้อนนิดหน่อยนะครับ เลยต้องแบบว่ามาระบายอารมณ์กับคนข้างถนนครับ แบบนี้ไง แบบนี้ <laughs> ภารกิจไม่ทำนะพี่เหวยเขาบอกไร้สาระครับ พี่เหวยบอกว่า ช่วงนี้ก็คันๆตีนครับ อยากโดนส้นตีน ตอนนี้เราอยู่ที่เยาวราชนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาหาอะไรกินที่เยาวราชกันดีกว่า ที่นี่มีทุกอย่างที่คุณอยากจะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือแม้กระทั่งของแดก มีทุกอย่างให้คุณเลือกซื้อ แม้กระทั่งส้นตีนของผมก็สามารถซื้อได้ เอาเหี้ย แดกเข้าไปส้นตีนอ่ะ วิตามินดี ฮัลโหลพี่ อะไรนะ พี่ไม่มีลูกค้าเข้าเลยเหรอ โอ้โห หมาล่ากันดูน่าอร่อยดีนะพี่ ทำไมลูกค้าไม่ค่อยเข้าวะ เดี๋ยวผมหาลูกค้าให้ดีกว่านะพี่นะ จะได้แบบกิจการขายดี มึงก่อนเลยอีเจ๊ ไป อุดหนุนพี่เขาหน่อย <laughs> อุดหนุนพี่เขาหน่อย ไหนไหน ไอ้ยมึงอะ อย่ายืนมองอย่างเดียวเฮ้ยต้องซื้อด้วย มานี่ อย่ายืนมองอย่างเดียวต้องซื้อด้วย ไป แดกไป อุดหนุนพี่เขาหน่อย พี่เขาอุตส่าห์มาตั้งร้าน มึงด้วย มึงด้วย อย่าเอาแต่ยืนมองไอ้โล้น มานี่ โห ของอร่อยไม่ค่อยจะแดกพวกมึงอะ ซื้อหน่อย ซื้อหน่อย เร็วเร็ว ดูพี่จะชอบใจนะเนี่ยลูกค้าเยอะแยะเลยเต็มร้านเลย เฮ้ยเจ๊ โอ้โห ขายเสื้อนี่ต้องช่วยอุดหนุนร้านกันเองนะเนี่ย ไปไปเจ๊ ฮัลโหลพี่ฮัลโหล ฮัลโหลอุ้ย ใจเย็นพี่ค่อยๆคุยกันโอ้โห ค่อยๆคุยกันได้ไหม ผมแค่จะพาพี่ไปกินหมาล่าเนี่ย อุดหนุนคนกันเองหน่อยดิ คนไทยด้วยกันพี่ <laughs> คนไทยด้วยกันแต่แม่งฮ่องกงกูลืม โอ้ยหมดแผงเลยนี่พี่ ขายดีนะเนี่ยเทน้ำเทท่าเลยไปเจอกันนะพี่นะยืนมองเฮียอะไรขวางทางเหลือเกินคนจะเดินโอ้โห กินไอติมเหรอเฮ้ยพี่ไอติมมันไม่มีประโยชน์หรอกพี่กินผักดีกว่าเชื่อผมดิ กินผักเนี่ย ผักมีประโยชน์กว่าเนี่ยกินเข้าไปเนี่ย แดกเข้าไปผักอะแดกเข้าไป มันไม่ได้แดกยากเฮ้ยลบลบลบ <laughs> Dragon Kick อัดแน่นเพิ่มความเสียหายการต่อสู้ของคุณ แดกหน่อยสิ ไม่อร่อยเลยไอ้เหี้ย ฮะไม่อร่อยเลยมึงเคยแดก น้ำแบรนด์ตัวเองหรือเปล่าฮะมึงเคยแดกน้ำแบรนด์ตัวเองหรือเปล่าไปบอกผู้จัดการมึงว่าน้ำมึงไม่อร่อยมันอดไม่ได้ที่เราจะกระทืบ NPC ในเกมนี้นะเพราะแม่งหน้าหมันไส้เหี้ยๆ อุ้ย อะไรอะ
PTU en route. Please stand by.
กำจัดอันธพาลเหรออันธพาลอยู่ไหนอะมึงเหรอ มึง <laughs> อุ้ยเอาอุ้ยขอโทษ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 แหมไม่รู้ไม่รู้กูเห็นมึงหน้าตาเหมือนอันธพาลนะ มาแล้วไอสัตว์ ไหนมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน กูฟาดหมดไม่สนลูกใครอะมานี่ กูฟาดหมด กูฟาดหมด อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเชี่ย โอ้ย ตำรวจหรือจอห์นวิกเนี่ยไอสัตว์ อาวุธไม่ใช้ปืนไม่ใช้ใช้หมัดอย่างเดียวมา ไอสัตว์มึงรู้จักองค์บากเปล่า รู้จักองค์บากไหมอุ้ย มึงรู้จักองค์บากไหม มานี่อุ้ย รู้จักองค์บากไหมไอสัตว์อุ้ย ไอเหี้ย จะทำซ่า อุ้ยมึง3 รุม 1เอาไม่ไหวอะต้องตีนกูนี่ ตีนกูอย่างเดียวก็พอแล้วไม่ต้องพึ่งนี่หรอกนี่มา จับตายไอสัตว์ใครทำกลัวกูจับตายหมด กูจับตายหมด <laughs> กูจับตายไอสัตว์ กูจับตายหมด มานี่ อุ้ย กูจับตายโอ้ยเอากูตายเอง <laughs> What the fuck take สองไอสัตว์ take สอง take สองมานี่ เฮ้ย เคาน์เตอร์ต่อย นี่ไงได้แล้ว หักทิ้งเลยไอสัตว์มึงห้าวเหรอนี่ดิ ขอเล่นบ้าง <laughs> กูขอเล่นบ้างมีดอะ จับตายไอสัตว์ใครทำกูอะ จับตาย100%จับตาย100% ไปคุยกับลาบมะม่วงไป โอ้โห ยี่อย่างโหด เฮ้ยเอาถีบเพื่อนกูนี่มีเรื่องแล้วเนี่ย มีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้ว มีเรื่องแล้ว หมดยัง จบแล้วดูดิ แล้วดูเงินที่ได้นะคือแม่งเยอะมาก 20,000โคตรเวอร์อะไรอะ GrabFood เหรอ เดี๋ยวค่อยครับเอาวางไว้หน้าบ้านเลยครับได้ครับเดี๋ยวผมเอาไปรับ เอาหน้าพี่ส้มตำมันไม่บูดหรอกมันแค่เซ็งนิดหน่อยอะ มี Grab โทรมาครับบอกว่าส้มตำมาส่งวันนี้พี่เหวยก็เหนื่อยแล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากได้ทำหลายๆอย่างครับค้นคว้าตัวเองครับเป็นตำรวจเป็นอันธพาลเป็นคนเหี้ย ตบเด็กกระทืบคนแก่ทำมาหมดแล้วครับรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ทางของเขานะครับ วันนี้พี่เหวยต้องขอตัวลาไปก่อนครับถ้าอยากให้มี part ต่อไปกดไลค์ไว้ด้วยแล้วกันนะไอ้สัส